สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ดาวที่เป็นตัวเลขสีแดงนะคะเป็นดาวย้ายในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็มีดาวอังคารดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ดาวพุธแล้วก็ดาวเกต ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่5กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ย เขามีการย้ายวันที่13กุมภาโดยที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะก็ย้ายวันเดียวกันนะคะวันที่13กุมภาพันธ์ ส่วนดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่14กุมภา และสุดท้ายคือดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่26กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะการย้ายของดวงดาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีอยู่5ดวงในเดือนกุมภาพันธ์ คนลัคนาราศีเมษดวงชะตาค่อนข้างดีขึ้นแน่นอนค่ะเพราะว่าดาวพฤหัส เข้ามากุมลักแล้วก็เดินปกติแล้วและอีกไม่พอดาวอังคารนะคะดาวตนุลักษ์ โคจรเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่5กุมภาพันธ์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกนะคะเพราะฉะนั้นตัวตนของเราเข้มแข็งละตนุรักเราเข้มแข็งโอกาสที่เราจะทำอะไรสำเร็จได้ดีด้วยนะคะแล้วในจังหวะเดือนนี้เราจะมองเห็นได้ว่า ดาวอังคารที่เข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะและเป็นมหาอุดเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานได้อย่างดีเลยนะคะในเดือนนี้ แล้วอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรคือดาวศุกร์ด้วย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ การเงินเข้ามาสมภพ กับการงาน ปัตตนิเข้ามาสมภพกับการงานเพราะฉะนั้นเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการเกื้อกูล นะคะในเรื่องการงานได้อย่างดีแล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้อย่างงามนะคะสำหรับ คนลัคนาราศีเมษนั่นเอง โดยรวมก็คือการงานการเงิน ค่อนข้างดีในเรือนกัมมะ ประสบความสำเร็จได้อย่างดีได้อย่างสูง นะคะ ส่วนคนที่ริเริ่มโครงการใหม่ๆ ปัญหาอาจจะติดขัดบ้างนะคะติดขัดบ้าง ในช่วงจังหวะนี้แต่โดยรวมก็คืออย่าย่อท้อ อย่าย่อท้อเพราะว่าดวงชะตาเราดีอยู่แล้วก็คิดหาหนทางแก้ไขได้ปรึกษา ผู้รู้ ขอความช่วยเหลือกับใครก็มีโอกาสสำเร็จด้วยนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้น ดูแล้วไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรมากมาย แต่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องรอบคอบคุณจะต้องมีความละเอียด มีความเขาเรียกว่า มีความแบบ ไม่ประมาท ทุกจุดนะคะในสิ่งที่คุณจะต้องทำ แล้วคุณก็จะไม่เกิดปัญหานะคะ จะไม่เกิดปัญหาถ้าคุณมีความละเอียดมีความรอบคอบแล้วปัญหาใดๆที่จะเกิดกับคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงนะคะ คนที่มองหาสิ่งใหม่ๆในการทำเนี่ย ปัญหามันต้องเข้ามาอยู่แล้วเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชิน แต่ถ้าเราทำไปนะคะแล้วรอบคอบทำอะไรละเอียดทำอะไรแล้ว ไม่ได้ ทำแบบส่งเดชเนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีอยู่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ทีนี้ มาพูดเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ดีกว่า เพราะว่าการเงินการทองการงานของเขาเด่นแล้วดีแล้ว ความรักความสัมพันธ์เขาจะเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะดูแล้วเนี่ยจะเป็นช่วงที่เกื้อกูลกัน กับคู่ครองคนรัก ทำงานร่วมกันก็ได้นะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เข้าอกเข้าใจกันได้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะชี้แนะ กันหรือ เขาเรียกว่าไง ชี้ช่องทางหรือว่า ช่วยกัน สร้างรายได้สร้างงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินได้มาด้วยกันนะคะมาพร้อมๆกันได้ดีด้วย สำหรับคนที่มองหาใครมองหาคู่หรือว่ายังเป็นโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะพบรัก เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะคะ การงานทำให้เราได้พบเจอคนรักได้ด้วยนะคะก็มีโอกาสสูงอยู่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนายโดยรวม ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการงานการเงินที่เด่นชัดเลยนะคะ งานมีโอกาสมีคนช่วยเหลือด้วยมีคนคอยเกื้อกูลด้วย แล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าได้อย่างสูงความรักก็ดี ความรักก็ค่อนข้างที่จะเด่นละ แล้วก็ไปได้ดีไปได้สวยอย่างดีด้วยเช่นกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆราศีนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ไปให้ได้นะคะ แล้วก็ให้ทำใจให้มีความสุขในสิ่งที่เราทำอยู่กับปัจจุบันแล้วก็จะมีความสุขเองนะคะสำหรับวันนี้จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะ สวัสดีค่ะ